สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานเรากำลังเดินทางมาไม่รู้มาถึงกี่คนแล้ว อันนี้อยู่บ้านใหญ่นะครับ โอ้ทั้งหมดกินข้าวเช้าเลยพี่น้อง โอ้ เอาเลยเอาเลย สุดยอดเลยครับ เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เช้านี้ มีใครอยู่ไหม อย่ามาเหี่ยวเสียเด้ ไป วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยทุกคนนะครับ แป๋วอยู่ไหมเนาะ ไม่มีใครอยู่ เอว ปาด มีพายุอีหลีตัวพี่น้อง เงียบสนิท สิทธิ์หามลง เพื่อนบูดบ่อยู่ เลยบ่มีคนกินข้าวเป็นหมู่พี่น้อง วันนี้อยากกินลาบ เอ๊ะเพิ่นเฮ็ดอันหม้องนี้แล้วนะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปส่องเบิ่ง โอ้พี่น้องแล้วมันละ สวยงามครับ ยาวไปถึงโน่น คลองส่งน้ำนะ ออกจากนี้ไปพี่น้อง วันนี้วันรวย ขอทุกท่านรวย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  เมื่อคืนในฝันว่าเขามาบอกเลขพี่น้อง61กับ45พะนะ เลขออกแล้วเด้อ61กับ45พะนะ ลองซื้อเบิ่งพี่น้องตัวละ50 บาท อย่าซื้อเยอะเลย ซื้อพอได้ลุ้นครับ พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น เอ้า ลูกหมาน้อย อุ้ย ว่าแม่นบุญเดือนสี่ ป๊าดกินกับหยังอ่ะ
เมียเราขายของอยู่หันทางๆอะ
อิ่มแล้วบ่จาง
ครับ
อิ่มแล้วบ่
รับจอบซับหาเลาะ
เอาเลยเอาเลย
ใช้กินแล้วบ่ครับ
เพิ่งตื่น นึกว่าบุญเดือนสี่
สวัสดีครับ
ป๊าด
เด้อพอเด้อ
เพิ่งตื่น
ตื่นจังไหนคือรอ
มอจะม่วงพ่อ
ตื่นกี่ก็รอ
มอจะม่วง
มาถึง
หมู่บ้านมาหอดเที่ยง นอนอย่างเดียว
อุดมสมบูรณ์กัน
อุดมสมบูรณ์
โอ้ยอยากไปเล่นของเกียมแล้วเนี่ย
วันที่สองวันที่สองเจอกัน
ใจจะขาดแล้ว
2 มีนา
ขายยังไงเด้อพอเด้อ
ฮะ
วันที่สองขายยังไงนะ
ขางัวเลยมันขาคน
โอ้ขาคนกระโบเอิดแล้วเนาะ เอาให้พ่อใหญ่เตี้ยอยู่ขา
ขาสาว
เอาไปสั้นนะ
ขาง่วงเท่าไหร่ดอก
สาวลาว
อีดีบ่
อีหลี
อยู่หม่องใดอยู่หม่องใด
ริมโขง
มันเป็นจังไดมัน
มันเป็นร้านอาหาร
ดูสิ
500
เจ้าตกปอกไปเขาบ่ดำเด้อ
จัดไป
มันเป็นเล็กหน่อยเลย
ไกลบ่
บ่ไกล
ไกลจากหม่องเจ้าบ้านเจ้าอยู่บ่
ประมาณ5-6 โล
นั่งสามล้อไป
แล้วแต่เจ้าแล้วเนาะเดี๋ยวพาไป ไปขาของเน่ะ
โอเค
<laughs> ว่าเรื่องขาของนี่เฮิดเขา
จากนี้ต้องฟิตร่างกายไว้เดี๋ยวมันบ่ได้สู้ต้องสองสามนะ
พุ่น
โอ้สั้นแต่เนาะไปแต่เที่ยงมันคุ้มตัวเนาะสิไป
สองสามคนละ2-3 นาที
สอง
2-3 นาทีบ่แม่นญาติ2-3 วิหลายกว่า
บ่ทันได้ตีไปบ่ายปุ๊บกำลังสินี่แปะ
โอ้ย เสียสื่อเลย
น้องไปยอด
มื้ออื่นออกจักโมงมื้ออื่น
ออกแลงเนี่ยพ่อ
ออกแลงนี่เหรอ 4 โมง 5 โมง
บ่
ออกแลงเนี่ยพุ่น
มี
นาน
นาน
สนเลยเด้
อ้าว นี่อ่ะ นี่อ่ะ
นี่มีแต่ 17 18
สนใจดีสิปล่อย
สาวฝั่งซ้ายเนาะ
เอ้ย อยู่แล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
เยอะแยะ ให้บักจางอยู่คน
วันที่ 2 วันที่ 2
ย่านผู้สาวว่าแหละ
เสียสามหมื่นอ่ะ
นี่เจ้าเสื้อดำมันไปซักเนี่ย
ครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆ ครับ
เนี่ย
เสียสามเสียหมื่นพันห้า
เนี่ย เจ้าเสื้อดำมันไปซักเนี่ย ชัวร์ๆ บ่ได้ดอก ให้ใช้มือนึง มือที่สองหายสองตัวเด้
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนอ่ะ ตัวเล็ก มานี่ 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 เฮ้ย เออ จัดการมาเลย หมูปิ้ง จัดการมาเลย กินข้าวยัง กินข้าวยัง โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ เดี๋ยวจะไปกินลาบ กินก้อย กินคนเดียวก็อิ่ม โอ้ ผักชียายหวาน ผักบัวแล้วก็มีเลย ไม่มีใครกินเลย ขอบคุณกำลังใจ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะ ถ่ายย่องๆ แยกๆ ไปสิแล้วพี่น้อง อ้าว เจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ วันนี้ทีมงานเราเข้าบ้านพักหมดเลยนะครับ แต่ว่าลำเพลินโชว์จะออกช่วงแลงๆ ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ